สวัสดีค่ะ วันนี้บัวจะมาสอนทำสปันจ์เค้กแบบละเอียดยิบ เพื่อนๆคนไหนไม่มีพื้นฐาน ดูคลิปนี้ทำตามได้แน่นอนค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายและประหยัดเวลา และที่สำคัญอร่อยมากค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่บัวใช้ทำขายที่ร้านค่ะ จะมาแชร์ความลับให้ฟัง รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ เริ่มจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถตี ยกเว้นเนยสดค่ะ ให้นำ เอส พี ใส่ลงไปในโถตีค่ะ เอส พี จะช่วยให้เนื้อขนมนุ่มฟู หาซื้อได้ตามร้าน Bakery ทั่วไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งเค้ก ผงฟู ผงวานิลา นมสด และไข่ไก่ค่ะ ใครไม่มีผงวานิลา ใช้วานิลาแบบน้ำได้ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเริ่มแรกให้ตี speed ต่ำสุดเป็นเวลา สี่ นาที เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะครบ สี่ นาทีแล้วอาจจะมีผงแป้งรอบๆโถอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ให้ตี speed สูงสุดต่อได้เลยค่ะ ตี speed สูงสุดต่ออีก หก นาที เพื่อให้อากาศเข้ามาในเนื้อขนม ทำให้เนื้อขนมมีลักษณะข้นและขึ้นฟูค่ะครบ หก นาทีแล้วให้ยกหัวตีขึ้นมาเช็คเนื้อขนมดูก่อนนะคะ หลังจากที่ตี speed สูงสุดแล้ว เนื้อขนมที่ได้จะต้องมีลักษณะข้นฟูและซ้อนทับกันเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ ถ้าได้เนื้อขนมที่ข้นจนซ้อนทับกันเป็นชั้นๆแบบนี้ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ นำไปใส่เนยสดต่อได้เลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนตีมาเราไม่ได้เนื้อขนมแบบนี้ แนะนำว่าอย่าฝืนทำต่อนะคะ เพราะอบมายังไงก็ไม่อร่อยแล้วค่ะหลังจากนั้นให้ตี speed ต่ำสุด แล้วทยอยใส่เนยเค็มละลายลงไปค่ะ หลังจากใส่เนยเค็มละลายลงไปหมดแล้ว ให้จับเวลา หนึ่ง นาทีค่ะ เราจะตี หนึ่ง นาทีสุดท้าย เพื่อให้เนยเข้ากับส่วนผสม และตัดฟองอากาศค่ะ หากเพื่อนๆใช้เนยจืด ให้เพิ่มเกลือลงไป สอง กรัมค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วมาเช็คเนื้อขนมกันค่ะ เนื้อที่ได้จะต้องมีลักษณะซ้อนทับกันเป็นชั้นๆแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าได้เนื้อขนมแบบนี้เป็นการ confirm ว่าอบมายังไง เค้กก็นุ่มฟูค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เนื้อขนมตามนี้เพื่อนๆลองเช็คปัจจัยรอบๆดูนะคะ เช่นไข่ไก่ไม่สด หรืออุณหภูมิห้องร้อนเกินไปค่ะ สุดท้ายก่อนเทลงพิมพ์ จะต้องใช้ไม้พายเช็คเนื้อขนมว่าส่วนผสมเข้ากันดีหรือยัง เพราะเนยจะไปนอนก้นอยู่ด้านล่าง จะต้องใช้ไม้พายตะล่อมขึ้นมาค่ะ เมื่อมั่นใจว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำไปเทลงพิมพ์กันค่ะ บัวใช้พิมพ์อบขนมเส้นผ่านศูนย์กลางเจ็ดนิ้ว หรือเรียกง่ายๆว่าขนาดสองปอนด์ค่ะ ปูกระดาษไขรองอบที่ก้นและขอบพิมพ์ค่ะ น้ำหนักเนื้อ batter อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม อาจจะมีคลาดเคลื่อนเพิ่มหรือลดจากนี้นิดหน่อยได้ค่ะ เข้าอบที่ไฟบนล่าง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบห้า นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ อบเสร็จแล้วสีสวยกำลังดีเลยค่ะ มาดูความสูงของน้องกันค่ะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนโดยประมาณค่ะ เดี๋ยวบัวผ่าให้ดูเนื้อด้านในนะคะ เนื้อด้านในเนียนสวยกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วห้องเลยค่ะ ให้ดูความนุ่มของน้องค่ะ น้องนุ่มมากๆ สมชื่อสปันเค้กเลยค่ะ สรุปสปันเค้กง่ายๆค่ะ เป็นเค้กที่มีความนุ่มฟูเบาจากการตีไข่ให้ขึ้นฟู มีเนื้อเค้กที่เบากว่า Butter Cake แต่หนักกว่าชิฟฟ่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสปันเค้กทำง่ายใช่ไหมล่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Baiibua เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวลงสูตรขนมในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ